สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube คำรณสวัสดีนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีใช้งานแบตเตอรี่ power box นะครับ ซึ่งชุดนี้เป็นแบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟตขนาด สิบสอง โวลต์ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แอมป์นะครับ มือหนึ่งเกรด A อ่าจะมาอธิบายวิธีการใช้งานนะครับ เพราะว่าลูกค้าอยากให้ทำคลิปคู่มือการใช้งานนะครับ เดี๋ยวจะแพ็คใส่กล่องไปให้ลูกค้าแล้วสำหรับแบตเตอรี่ชุดนี้นะครับ มาเริ่มที่การชาร์จแบตกันก่อนเลยครับ ซึ่งแบตเตอรี่ตัวนี้อ่าเรามีที่ชาร์จไปให้ด้วยนะครับ ที่ชาร์จกับไฟบ้านขนาด สิบ แอมป์เราก็เอาหัวตรงนี้ครับ หัวที่เป็นแจ็ค ดี ซี เนี่ยเสียบเข้าไปตรงตำแหน่งนี้ครับ เราจะมีเขียนบอกเลยนะครับว่าจุดไหนคืออะไร อันนี้คือจุดชาร์จแบตเตอรี่เราก็เสียบไปเลยครับอ่าส่วนอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นตัวปลั๊กตัวผู้นะครับ ก็เอาไปเสียบกับเต้ารับไฟบ้านของเราได้เลย นี่ เป็นตัวอย่างอ่าเสียบ เสร็จแล้วที่ชาร์จจะขึ้นไฟสีแดงแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าแบตเตอรี่ยังไม่เต็ม ก็จะมีไฟสีแดงตรงนี้ขึ้นที่ที่ชาร์จนะครับ เราชาร์จให้ ไฟตรงนี้เปลี่ยนเป็นสีเขียว แบตเตอรี่ถึงจะเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะมีพัดลมทำงานระบายความร้อนที่ชาร์จด้วย ก็ไม่ต้องตกใจนะครับ ชาร์จไปเรื่อยๆ จนที่ชาร์จขึ้นไฟสีเขียวนะครับ ซึ่งตัวแบตเตอรี่เนี่ยก็จะมีตัวบอกเปอร์เซ็นต์แบตอยู่ ซึ่งตอนนี้ แบตเตอรี่แรงดันอยู่ที่ สิบสามจุดสี่ โวลต์ แล้วก็แบตเตอรี่อยู่ที่ แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ สามารถกดดูอุณหภูมิของตัวกล่องได้ ก็กดปุ่มคำว่าเซตเนี่ยหนึ่งที ตอนนี้อุณหภูมิที่ สามสิบจุดสาม นะครับ อ่า เราไม่ใช้งานเราก็กดปิดไป อยากดูเราก็กดตำแหน่งตรงที่เหมือนสัญลักษณ์คำว่าเปิดเนี่ย สัญลักษณ์ตรงนี้เหมือนรูปสวิตช์เนี่ยกดไปหนึ่งทีนะครับ เขาก็จะขึ้นเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่แบบนี้นะครับ เวลาชาร์จเนี่ย ตัวเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่เนี่ยอาจจะเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วที่ที่ตัววัดนะครับ แต่ที่ชาร์จอาจจะยังไม่ขึ้นสีเขียวก็ชาร์จต่อไปเรื่อยๆนะครับ ให้ที่ชาร์จขึ้นสีเขียวเสียก่อนครับ ถึงแม้ตัวบอกเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่เนี่ยจะเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตามนะ เพราะว่าตัวนี้มันก็เป็นการวัดคร่าวๆ ถ้าจะให้เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงๆต้องดูที่ที่ชาร์จนะครับ ประมาณนี้ไม่ใช้ปิดไป เสร็จแล้วก็จะมีขั้วบวกลบเหมือนแบตเตอรี่ทั่วไปที่เราใช้งานนะครับ อ่า มีเขียนบอกไว้ด้วยเนี่ย มีสัญลักษณ์บอกนะครับ จุดนี้เอาไว้ใช้ต่อ อ่า ไฟ ดี ซี ทั่วไปเลย ลูกค้าจะเอาไปใช้กับปั๊มน้ำ ดี ซี สิบสอง โวลต์ ก็ต่อขั้วบวกลบนี้ไปใช้งาน มันจะเป็นขั้วแบบว่าหมุนคลายออกได้ แล้วก็เอาหางปลา อ่า เสียบเข้าไปแล้วก็หมุนตัวนี้ล็อกนะครับ หรือถ้าเกิดว่าจะใช้เป็นขั้วคีบแบตก็คลายตัวล็อกเนี่ยออก แล้วก็คีบที่ตัวที่เป็นทองเหลืองตัวนี้ได้เลยนะครับ ระวังไอ้ตัวล็อกหายกับแหวนหายแล้วกันนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าจะเป็นหางปลาจะดีครับ จะ จะได้แน่น พอเราเสียบหางปลาเข้าไปเนี่ยขั้วบวกลบเนี่ย ก็ขันตัวนี้เข้าไปล็อกกับหางปลาให้แน่นนะครับ ซึ่งต่อกับไฟ ดี ซี สิบสอง โวลต์ หรือจะต่อกับอินเวอร์เตอร์ ดี ซี สิบสอง โวลต์ ก็ต่อจาก ขั้วบวกลบนี้ไปได้เลยนะครับ หรืออาจะจัมป์สตาร์ทรถยนต์นะครับ ซึ่งแบตตัวนี้ผมติดตั้ง บี เอ็ม เอส อ่าสตาร์ทรถยนต์ไปให้ด้วย ซึ่งจะทนกระแส peak ได้ถึง สี่ร้อยห้าสิบ แอมป์ บี เอ็ม เอส ขนาด หนึ่งร้อยสามสิบ แอมป์ นะครับ ซึ่งก็ต่อขั้วบวกลบ นี้เช่นกันนะครับ ไปจ้ำกับอ่าขั้วบวกลบของแบตเตอรี่เพื่อเพื่อเป็นการสตาร์ทรถกรณีที่แบตเสื่อมหรือรถสตาร์ทไม่ติดอะไรประมาณนี้ แต่ต่อให้ถูกขั้วนะ ห้ามสลับเด็ดขาด เนื่องจากว่าเป็นไฟ ดี ซี เนี่ย อ่าห้ามสลับขั้วบวกลบ อุปกรณ์ไฟฟ้าเครื่องใช้ไฟฟ้าก็จะพังนะครับ ต่อไปมาดูจุดนี้จุดชาร์จก็บอกไปแล้ว ต่อไปมาช่องตรงนี้เป็นช่องจุดบุหรี่นะครับ เราเปิดฝาออกมา จุดนี้สามารถนำ อ่าพวกกระทะไฟฟ้าหม้อหุงข้าวไฟฟ้าที่เป็นอ่า ดี ซี สิบสอง โวลต์ที่มันเป็นหัวช่องจุดบุหรี่มาเสียบได้เหมือนช่องจุดบุหรี่รถยนต์เราครับ จะใช้ตัวชาร์จมือถือ ยู เอส บี ที่เสียบช่องจุดบุหรี่มาเสียบตรงนี้ก็ได้นะครับ ถ้าต้องการเพิ่มกรณีที่จะ มีช่อง ยู เอส บี เพิ่มเติมอะไรประมาณนี้ครับ ช่องนี้ก็ใช้งานได้เหมือนช่องจุดบุหรี่รถยนต์นั่นเอง ถัดไปช่อง ยู เอส บี ครับ ช่อง ยู เอส บี ตัวนี้เป็น ยู เอส บี สามจุดศูนย์ สองช่อง แล้วก็ ตัว ชาร์จ iPhone นะครับ เป็น Type C หนึ่ง ช่องนะครับ อันนี้ก็สามารถชาร์จอุปกรณ์มือถือที่เป็น ยู เอส บี ได้เลย วิธีจะใช้งานก็กดสัมผัสหนึ่งทีทางด้านขวาเนี่ยให้ไฟติดลักษณะเนี้ย ไฟเขาถึงจะจ่ายมาแล้วเราเอาสายมาเสียบชาร์จได้นะครับ ต้องกดให้ไฟขึ้นก่อนนะครับ ถึงจะมีไฟออกมา แต่ถ้าเกิดว่าจะปิดก็สัมผัสเบาๆให้ไฟดับไปประมาณนี้นะครับ มันจะมีสวิตช์ระบบสัมผัสในตัวประมาณนี้นะครับ ไม่มีอะไรชาร์จมือถือได้เลย ต่อไปเป็นแจ็ค ดี ซี สองจุดหนึ่ง นะครับ อถอดจุกยางพลาสติกออกมา อันนี้เอาไปต่อกับพัดลม ดี ซี หลอดไฟ ดี ซี สิบสอง โวลต์ ได้หมดนะครับ เอามาเสียบจุดนี้แล้วก็เปิดสวิตช์ครับ จะมีไฟติดแบบนี้ไฟก็จะจ่ายมาช่องนี้ ซึ่งเราก็เอาไปต่อกับเครื่องใช้ไฟฟ้าข้างต้นที่เป็นแจ็ค ดี ซี ที่เสียบได้เนี่ย สามารถใช้งานได้เลย ไม่ใช้ก็ปิดไปนะครับ กล่องนี้กันน้ำระดับหนึ่งนะครับ กันละอองฝนละอองน้ำน้ำค้างได้ แต่โยนลงน้ำไม่ได้นะครับ ส่วนจุดชาร์จเนี่ยได้ทั้งชาร์จและใช้นะครับ ถ้าเราไม่ได้ชาร์จแล้วเราก็สามารถเอาแจ็ค ดี ซี สองจุดห้า มาต่อเป็นตัวจ่ายไฟออกไปยังโหลดก็ได้เช่นกันนะครับ มาดูที่ที่ชาร์จนะครับ ถ้าเกิดว่าไฟเต็มแล้วที่ชาร์จจะขึ้นสีเขียวลักษณะนี้นะครับ ท่านลูกค้าก็ถอดตัวที่ชาร์จออกนะครับ ยกแบตเตอรี่เนี่ยเอาไปใช้งานได้เลย ตัวแบตเตอรี่จะอยู่ในกล่อง power box เนาะ แล้วก็มีหูจับยกเคลื่อนย้ายได้นะครับ แต่ก็หนักพอสมควรนี่ก็น้ำหนักก็น่าจะเกือบ สิบห้ากิโลได้ ฉะนั้นก็ยกด้วยความระมัดระวังนะครับ อุ้มไปก็ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครที่กลัวหูมันหักหรือแบบว่าหิ้วไม่ถนัดอะไรประมาณนี้ครับ ชุดนี้ อ่าเอาไปใช้อะไรได้บ้างก็จะสามารถใช้อุปกรณ์ไฟฟ้า ดี ซี สิบสอง โวลต์ได้ทั่วไปเลย อ่าชาร์จนอกจากชาร์จกับไฟบ้านสามารถชาร์จกับระบบโซลาร์เซลล์ได้ถ้าลูกค้าต้องมี control charger นะครับถ้าเกิดว่าใช้แผงไม่เกินสองร้อยวัตต์ใช้ control charger ธรรมดาได้ตัวละ สองถึงสามร้อย ได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าใช้แผงเยอะสามร้อยวัตต์ขึ้นไปห้าร้อยวัตต์เนี่ยต้องเป็น charger เอ็ม พี พี ที นะครับ charger เอ็ม พี พี ที ลักษณะนี้นะครับตัวนี้ที่ให้ดูตัวอย่างเป็น เอ็ม พี พี ที หกสิบ แอมป์ซึ่งจะรองรับแผงที่กำลังวัตต์สูงๆได้นะครับอย่าถ้ามีกำลังวัตต์ของแผงโซลาร์เซลล์เยอะเนี่ยอย่าใช้ charger ธรรมดานะเพราะว่าเดี๋ยวแบตเตอรี่จะบวม บี เอ็ม เอส จะตัดอุปกรณ์ เครื่องใช้ไฟฟ้าหรือแบตเตอรี่เราอาจจะเสียหายได้นะครับเตือนท่านลูกค้าก่อนใช้แผงโซลาร์เซลล์ให้เหมาะสมใช้อุปกรณ์ให้เหมาะสมนะครับเพื่อไม่ให้แบตเตอรี่เราเสียหายนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าจะอยากจะชาร์จกับรถยนต์ก็ชาร์จจากเสียบตรงที่ช่องจุดบุหรี่ใน Lazada ใน Shopee มีอุปกรณ์ขายนะครับแล้วก็มาต่อกับตรงจุดที่ชาร์จเนี่ยได้ก็สามารถชาร์จ ผ่านช่องจุดบุหรี่รถยนต์ได้เลยแต่ก็อาจจะช้าหน่อยถ้าเกิดว่าอยากชาร์จกับรถยนต์เร็วๆก็ล่ามขั้วบวกลบมาจาก แบตเตอรี่หน้ารถก็ได้นะครับมาต่อตรงนี้มันก็จะชาร์จเร็วขึ้นหรือจะใช้ตัวแปลงซึ่งจะมีขายอยู่ตัวน่าจะประมาณ สองพัน ถึง สามพัน บาทในการที่จะแปลงจากไฟ ดี ซี แบตเตอรี่รถยนต์เราให้กระแสสูงๆชาร์จแบตเตอรี่ได้นะครับอันนี้กรณีที่แบตแอมป์สูงๆแต่ตัวนี้มันแค่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แอมป์ก็ไม่ต้องถึงขนาดนั้นก็ได้ อันนี้ก็คือเป็นคู่มือการใช้งานคร่าวๆนะครับแล้วก็ข้อควรระวังในการใช้งานนะครับข้อที่หนึ่งเลย ห้าม ห้ามแรงดันชาร์จเกิน สิบสี่จุดสี่ โวลต์อันนี้นะครับผมจะเขียนข้อห้ามไปให้ด้วยนะครับข้อที่หนึ่งห้าม แรงดันชาร์จเกินนะครับแล้วก็ข้อที่สองคือห้าม ดึงไฟใช้เกิน ดึงไฟใช้เกินในที่นี้ก็คืออย่าดึงไฟเยอะเกินไปอย่าใช้เครื่องอุปกรณ์ไฟฟ้าที่มันกำลังวัตต์เยอะครับเพราะว่าแบตเตอรี่มันจะเสื่อมเร็วฉะนั้นห้ามดึงเกิน ห้าสิบถึงแปดสิบ แอมป์นะครับ แล้วก็ตอนชาร์จเนี่ยนอกจากแรงดันชาร์จห้ามเกิน สิบสี่จุดสี่ โวลต์แล้วกระแสชาร์จก็ห้ามเกิน ยี่สิบห้า แอมป์นะครับเพื่อเป็นการถนอมแบตเตอรี่ไม่ให้เสื่อมเร็วรวมถึงไม่ให้ บี เอ็ม เอส ตัดนะครับ ข้อห้ามข้อต่อไปอย่าทำขั้วบวกลบช็อตกันนะครับอย่าต่อผิดแล้วก็ขั้วบวกลบนี่ห้าม ต่อชนกันเลยถ้าต่อ หรือสัมผัสกันเวลาเราต่อใช้งานเนี่ยหรือตอนเอาไปต่อกับอุปกรณ์ไฟฟ้าเนี่ยมันก็จะเกิดความร้อนเกิดการ spark สายฟงสายไฟอุปกรณ์อาจจะไหม้เสียหายได้เลยนะห้ามทำและข้อสุดท้ายเลยห้ามทำให้แบตเตอรี่นี้โดนการกระแทกหรือแบบการทำให้แบตเตอรี่เสียหายจะทำให้แบบว่าสารเคมีที่อยู่ในตัวแบตเตอรี่เนี่ยออกมาเป็นอันตรายได้นะครับฉะนั้นอย่าเอาอะไรไปกระแทกอย่าเอาอะไรไปวางทับอย่าให้มันร่วงหล่นทุบห้ามทำเด็ดขาดนะครับเพื่อ ความปลอดภัยของผู้ใช้งานแล้วก็อุปกรณ์ที่เราซื้อไปตัวนี้นะครับ จะได้คงทนถาวรและใช้งานได้ยาวนานนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ ใครสนใจแบตเตอรี่นะครับ ก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ที่เบอร์โทรและ ID line ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง เก้า เก้า นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ